เดี๋ยวเรามาลองลากเส้นสนุกๆกันนะครับ นี่ก็ผมมีกระดาษขนาด เอ สาม แผ่นหนึ่ง นะครับ แผ่นใหญ่ๆหน่อยอาจจะดูเต็มตาหน่อยนะครับ ก็นี่จะเป็นวิธีการฝึกขีด เส้นนะครับ โยง จุดนะครับ เอาไว้ฝึกนะครับ ฝึกขีดเส้นนี่มันจินตนาการนะครับ คอนเซปต์มาจาก กลุ่มดาวในสมัย อะไรเรียกว่าอะไรล่ะ กลุ่มกลุ่มดาวบนท้องฟ้านะครับ ที่ชาวกรีกโรมันนะครับเขาจินตนาการบนท้องฟ้าว่า ในกลุ่มดาวต่างๆนะครับ ดาวที่อยู่ท้องฟ้าเนี่ยนะครับ มันจะ โยงโยงเส้นหากันแล้วมันจะเกิดเป็น รูปร่างหน้าตา อะไรบ้างเงี้ยนะครับ นี่ผมก็ ใช้ปากกาทั้งเมจิกสีนู่นสีนี่นะครับ ระบายนะครับ จุดแต้มจุด ตามที่เราจะจินตนาการนะครับ นี่เอาไว้สอนลูกสอนหลานได้นะ สีเขียวบ้าง โอเค อย่างเงี้ย ผมสีเต็มนะครับ เต็มไม้เต็มมือเลย จุดจุดไว้ ให้มันมีห่างๆกันหน่อยแล้วกันนะครับ ห่างๆกันจิ๊กๆนี่ โอเค สีเขียวพอละ สีไหนกัน สีดำผมมีไหม สีดำสักหน่อย ห่างๆกันประมาณนี้ โน่นนี่นั่นไปนะครับ แล้วสีอะไรอีก สีชมพูมีแล้วเนาะ สีชมพูมีแล้วอ่ะอีกสักหน่อยนี่สีบานเย็น อีกสักหน่อย อีกสักหน่อย โอเค อืม สีเหลืองยังไม่มีเลย ไหนหาสีเหลืองก่อน สีเหลืองผมอยู่ไหน เนี่ย สีเหลืองมาละนะครับ จุดห่างๆกันแบบนี้นะครับ ให้มีพื้นที่ ให้มีระยะนะครับ ระยะในการที่จะขีดโยงเส้น โอเค สีเหลืองอยู่ตรงนี้ ตรงนี้อีก นะครับ ไม่ต้องถี่มากนะ เกิดถี่มาก เดี๋ยวลงเส้นแค่นิดเดียวมันจะโยงลำบากนิดนึงนะครับ ให้มีระยะทางบ้าง สีเหลืองตรงนี้ อ่า ตรงไหน ตรงนี้ นะครับ เด็กๆจะได้สนุกกับการ โยงเส้นเนาะนะครับ ไปหากันนะครับ ตรงไหนอีกที่ผม อีกสักหน่อยหน้านะ เอาสีเนี้ยนะครับ ชัดๆ โอ้ สีนี้สวย นะครับ โยงเส้น ตรงนี้ ผมก็มีจินตนาการของผมไปทั่วนะ นะครับ ว่าสีนู้นสีนี้สวยๆ โอเค ตรงนั้น โอเค พอละ เยอะนะครับ นี่ โยงเส้นเรียบร้อยแล้ว ไม่ใช่โยงเส้นสิ จุดเรียบร้อยละ มา เรามาโยงเส้นกันนะครับ โยงเส้นนะครับ ขีดเส้นก็คือขีดเส้นไปหาจุดที่เราจุดจุดไว้ ไม่จำเป็น คือไม่ใช่ว่าโยงไปหาสีเงินด้วยกันนะ สีแดงโยงไปหาสีแดงด้วยกัน ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ โยงไปเถอะครับ ขีดไปเถอะ จะเป็น อ่า เส้น อ่า ตรงๆนะนะครับ รูปทรงอาจจะเป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมอะไรแล้วแต่นะครับ แล้วแต่เรานี่ผมจะโยงเส้นไปก่อน ผม ทำให้ดูแล้วกันนะฮะ เออมีเสียงลอดเข้ามา เสียงข้างห้อง <laughs> โอเคไม่เป็นไรนะครับฟังเดี๋ยวจะเปิดเสียง เพลงเพราะๆดีกว่า มาฟัง มาฟังเพลงก็ดูนะนะครับจับปากกานะครับจับดินสอก็ได้นะครับใครจะมีดินสอก็ใช้ดินสอขีดนะครับ ผมก็จะ โยงจุดนะครับวิธีการโยงก็เดี๋ยวผม action เข้ามาใกล้ๆหน่อยครับมือเข้ามานะครับ จุด ระหว่างสีชมพูไปสีน้ำเงินนี่ครับผมก็จุด จับปากกาไปหนึ่งสองสามสี่ตวัดนิดนึงนะครับแบบเนี้ยหนึ่งสองสามสี่ก็ลองขีดนะครับ โอเคนะครับ ขีดมาอีกอลองขีดมานี่สินะครับมันอยู่ที่จินตนาการเรานะจะขีดจากซ้ายไปขวาจากบนลงล่างอะไรแล้วแต่นะครับแต่ผมถนัดซ้ายไงผมเลยต้องจับต้องจับปากกาขีด จากขวาไปซ้ายนะครับเพื่อที่ไม่ให้มือมันเปื้อนด้วยนะครับ แต่เกิดใครถนัดขวาก็ ขีด จากซ้ายมาขวานะครับ โอเคหนึ่งสองสามสี่ ผมจะสร้างเป็นสามเหลี่ยมแล้วกันนะครับเป็นสามเหลี่ยมหนึ่งสองสามสี่ ปึ๊บโอเค ต่อมาก็ อ่ะจุดนี้ก็ได้อ่ะจุดมาจุดนี้จุดนะครับโยงเส้นเข้าหากันให้หมดนะครับ หนึ่งสองสามสี่ปึ๊บนะครับ ทีนี้อยากได้เป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมโอเคแล้วก็โยงมาถึงสีเขียวไอ้สีเหลืองนะครับหนึ่งสองสามสี่ตวัดมาก็ขีดมานะครับไม่รู้เป็นกลุ่มดาวอะไรหรอกนะครับ <laughs> กลุ่มดาวแมงป่องกลุ่มดาว ธนูกลุ่มดาวหมีใหญ่ดาวลูกไก่อะไรก็ว่าไปนะครับ อ่ะผมลองโยงจากข้างบนมาที่ปั๊บปั๊บหนึ่งสองสามสี่ปั๊บไปขีดไปหนึ่งสองสามสี่ ขีดไปนะครับ หนึ่งสองสามสี่ขีด โอเคหนึ่งสองสามสี่ ขีดนะครับอ่านี่เหลือจุดเดียวใช่ไหมอ่ะเป็นสามเหลี่ยมได้ดีกว่าหนึ่งสองสามสี่ นะครับ ขีดมาขีดมาแล้วกัน พยายามให้เป็นเส้นตรงนะครับนี่คือการฝึกขีดเส้น หนึ่งสองสามสี่ ปึ๊ดมานี่นะครับอาจจะไม่โดน จุดนะครับถ้าเกิดไม่โดนจุดทำแบบนี้นะครับสมมุติว่าผมจุดนะอันนี้เดี๋ยวผมทำจุดแดงๆใหญ่ๆให้ดูแล้วกัน ไหนละปากกาแดงผมไปไหนหมด อ่ะปากกานี้ก็ได้นะครับสมมุติว่าใครเคยเกิดปัญหานะครับจุดนะครับ ขีดเส้นนะมันจะมีปัญหาที่ผมเจอบ่อยมากเลยนะ นะครับพยายามที่จะขีดมาฝั่งนี้ใช่ไหมนะครับ แต่มือคุณดันเดี๋ยว ขึ้นไปข้างบนปุ๊บ แล้วคุณก็พยายามขีดหาจุดเนี่ยคุณจะโค้งมาอย่างนี้นะครับบอกไม่ได้นะครับมัน ไม่โอเคนะครับมีวิธีก็คือขีดปุ๊บ คือเลยคือเลยเลยไปเลยนะครับไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องเข้าหาจุดไม่ต้องโค้งเข้าหามันนะครับ ให้มันเฉียดเฉียด อย่างนี้ยังได้นะครับเฉียดไปนะครับดีกว่าที่มันจะ โค้งแมวเข้ามา <laughs> นะครับการเป็นขีดเส้นโค้งครับแต่เกิดอยากขีดเส้นโค้งคุณมีมีมีวิธีนะครับคุณก็ dot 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 line ไว้นะครับ dot line ไว้ไปหาจุดเนี่ยคุณก็ติ๊ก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 เนี่ย นะครับ dot dot line ไว้นะครับ มันก็จะเป็นโค้งเองนะครับ เห็นไหม dot line dot line เป็น segment ปั๊บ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  ถ้าเกิดละ ทีๆมันก็จะโค้งใช่ไหมเห็นไหมนี่ครับ เนี่ยวิธีคือขีดเส้นโค้งนะนะครับ โอเคนะกลับมาที่เรื่องของเราของเรานี่ก็แล้วแต่จินตนาการนะครับจะเป็นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมอยู่ที่เรา โอเคผมก็เป็นสี่เหลี่ยมแล้วกันโยงปั๊บโยงไป โยงไป นะครับ โยงตรงนี้ก็มา เส้นนี้ หนึ่งสองสามสี่ขีดนะครับหนึ่งสองสามสี่ขีด ปึ๊บนะครับอ่ะสมมุติว่า คุณขีดเส้นเส้นแบบนี้นะครับเต็มไม่หมดเลยนะครับเต็มหมดละ พื้นที่ภายในเนี่ยคุณจะทำยังไงนะครับ ก็ มีวิธีนะครับก็คือ ไม่อยากให้ปล่อยพื้นที่มันโล่งๆเฉยๆใช่ไหมคุณก็ฝึกวาดเส้นนะครับก็ แบ่งครึ่งนะครับเส้นยาวใช่ไหมนะครับเส้นยาวๆนี้แบ่งครึ่งมันนะครับอ่าฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้ามนะครับ คุณก็แบ่งครึ่งมันนะครับฝั่งแบ่งครึ่งแล้วคุณก็โยงหากันนะครับ นะครับอ่าแบ่งครึ่งไปอีกนะครับแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งไปอีกนะครับคุณก็โยงหากันหนึ่งสองสามสี่ ปั๊บนะครับอ่าเอียงกระดาษหน่อยก็ได้นะครับผมพอดีผมโต๊ะผมไม่ถนัด แบ่งครึ่งครับเอ๊ะครึ่งไหม ครึ่งเนาะโอเคปิดหนึ่งสองสามสี่ขีดปั๊บนะครับ จากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นสี่นะครับ หนึ่งสองสามสี่ อืม ค่อยๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับเหมือนกับมือใหม่ขับรถนะครับอย่าไป เปลี่ยนเลนนะครับพยายามรักษาช่องจราจรเรียกไว้นะครับ ถนนกว้างๆเราขับเร็วได้ถนนเริ่มแคบแล้วใช่ไหม เราก็ต้องแบบค่อยๆนะครับลดความเร็วค่อยๆไปแบบนี้นะครับ แบ่งครึ่งขีดปั๊บไป นะครับ นี่ครับ อ่าเห็นไหม นี่คือลักษณะของการฝึกนะครับในพื้นที่สี่เหลี่ยมที่ มีพื้นที่กว้างๆนะครับอ่ะถ้าเกิดเป็นสามเหลี่ยมล่ะนะครับสามเหลี่ยมก็จะมีวิธีนะครับ สามเหลี่ยมก็คือวิธีทำก็คือคุณก็พยายาม นะครับ ตรง สามเหลี่ยมจะมีจุดใช่ไหมที่เป็นมุมนะครับมุมสามเหลี่ยมเนี่ย สมมุติว่าผมจะใช้เส้นนี้ใช่ไหมครับผมก็แบ่งครึ่งโยงเข้าหามุมตรงข้ามเนี่ยครับ ปึ๊บ โยงเข้าหา ปึ๊บเนี่ยครับเส้นมันจะมากองกันจุดนี้จุดนี้จุดเดียวนะครับหนึ่งสองสามสี่ แป๊บเหมือนกับพัดนะนะครับ วิ่งเข้ามาหาแกนพัดเนาะจุดหมุนแป๊บทีนี้มันจะดำๆเข้มๆแล้วนะครับเพราะว่าทุกเส้นมันก็จะมารวมกันเอาเป็นชุมทาง พอยังอ่ะพอก็ได้เนาะนะครับอ่ะสี่เหลี่ยมมาก็ใช้หลักการเดียวกับตัวนี้นะครับตอนนี้อ่ะเปลี่ยนเป็นแนวตั้งมั่งก็ได้นะครับเส้นนี้ใช่ไหมแบ่งกึ่งกลางเส้นนี้ใช่ไหมแบ่งกึ่งกลางนะครับ หนึ่งสองสามสี่ ขีดปื๊ดหนึ่งสองสามสี่ขีด ปื๊ดนะครับแบ่งครึ่ง อ่าครับหนึ่งสองสามสี่แบ่งไป โอเคเห็นไหมพอยังไม่พอใช่ไหม แบ่งไปอีก มันจะฝึกสมาธิด้วยนะ แล้วก็ทำให้เรา วาดเส้นตรงได้ดีขึ้นนะครับ ใช้หลักการแบบนี้เห็นไหมครับ เส้นมันจะ คู่ขนานกันจะไม่โดนกันนะครับอ่ะมาเจอแบบนี้ละทำไงดีสามเหลี่ยม ใช้จุดนี้แล้วกันตรงข้าม แบ่งประมาณนี้นะครับปึ๊บ ขีดมาเข้าตรงนี้นะครับ ขีดมาเข้าตรงนี้ ขีดมาเข้าตรงนี้ เราจะได้ฝึกข้อมือด้วยนะนะครับในการที่ขีดเส้นหลายองศาหลายมุมนะครับเส้นทะแยงมุมอะไรประมาณนี้นะครับ หรือจะขีดออกไปก็ได้จากจุดเนี้ยนะครับมาเนี้ยครับปึ๊บอ่ะ จะยิงเข้ามาก็ได้ครับ หรือคุณจะขีดออกไปก็ได้ ได้หมดนะครับในการฝึก แต่ขออย่างเดียวคืออย่าให้เส้นมันตีกันนะครับ ถ้าเกิดเราขีดได้ดีเนี่ยแบบเนี้ยนะครับมันจะบอกว่าเออสมาธิเราดีนะนะครับ แต่เกิดเราเราขีดแบบเนี้ยนะครับมันมีเขาเรียกว่ามันมันขี้ฟ้องอะนะนะครับ ปั๊บปั๊บขีดแบบนี้สมมุติว่าขีดแบ่งครึ่งไปเรื่อยๆนะครับ สมาธิเราดีมากนะครับปั๊บ พอดีรถแก๊ปฟู้ดมาส่งนะครับกดกิ่งหน้าบ้านเราตกใจนะครับขีด ปึ๊ดเส้นออกมาแบบนี้ <laughs> นะครับถือว่าเส้นมันแบบนี้นะครับ เส้นมันแบบนี้นะครับเห็นไหมมันจะฟ้องทันทีนะครับเส้นมันจะไม่คู่ขนานนะครับจริงๆเส้นมันต้องต้องมาแบบนี้ใช่ไหม ถ้าเกิดเราวาดเสร็จแล้วนะนะครับ โอเคเราเริ่มกับ สมาธิดีขึ้นละนะครับ เราส่งของไปละนะครับ ปั๊บมา ปั๊บปั๊บเรากินข้าวแล้วกินอาหารอร่อยเรียบร้อยแล้วนะครับปั๊บ เห็นไหมแต่สิ่งที่เห็นที่เกิดขึ้นนะครับ มันก็ยังเห็นเส้นก่อนหน้านี้นะครับที่เรา นะที่เราสมาธิหลุดนิดนึงนะครับแต่เกิดขีดไปล่ะ ชนแน่เลยนะครับมัน เหมือนกับมีอะไรมาขวางอะนะนะครับมันก็เลยทำให้เกิดเรียกว่า จุดอะไรนะจุดสังเกตเนาะนะครับ จุดว่าเนี่ยสังเกตว่าเนี่ยเส้นเนี้ย สมาธิเราไม่ดีนะมันไม่คู่ขนานไปนะครับนี่ก็บอกบอกกล่าวไว้ก่อนนะ นะครับ เอาผมทำชุดนี้ให้เสร็จแล้วกันนะนะครับเส้นตรงนี้ตรงข้ามโอเคจุดโยงมาหานะครับ ติ๊ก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  อ่าครับหนึ่งสองสามสี่ขีดปั๊บ หนึ่งสองสามสี่ขีดปั๊บหนึ่งสองสามสี่ขีดปั๊บ อ่าประมาณเนี้ยนะครับ พอดีมุมมันตรงนี้มันนิดนึงเนาะหนึ่งสองสามขีดปั๊บไปเห็นไหม อ่ะมาเจอสี่เหลี่ยม เหมือนสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดเนาะนะครับก็ไม่เป็นไรไม่มีปัญหา ปั๊บปั๊บตรงนี้แล้วกันนะครับขีดเป็นเส้นตรงแบ่งครึ่งขีดนะครับแบ่งครึ่งขีด นี่ผมทำด้วยความรวดเร็วนะนะครับ หมายถึงว่าเฮ้ยเราเริ่มชำนาญแล้วนะนะครับ อ่าเนี่ยเห็นไหมมันก็ จะเป็นลักษณะของการสางเส้นอะไรแบบนี้นะครับที่มีหลักการนะครับลองไปฝึกฝึกกันนะเรา จะได้ มีพื้นฐานในการวาดเส้นที่ดีนะครับรู้จักการ control เส้นในหลากหลายทิศทางนะครับโดยการสร้างโจทย์ขึ้นมาอย่างนี้ครับเป็นกลุ่มดาวกลุ่มอะไรจุดอาจจะเป็นจุดหลักๆสีแบบผมนะสีเขียวสีแดงสีเงินสีเหลืองสีชมพูอะไรแต่หรือใครจะจุดเป็นสีดำแล้วแล้วแต่นะครับหลักการเดียวก็คือขอให้โยงเส้น นะครับ ลองโยงเส้นเข้าหาจุดนะครับลองทำให้มันเยอะๆแล้วคุณจะรู้ว่าโอ้งานออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะลองทำดูนะครับ แต่คงคงจะไม่ บันทึกนะนะครับเพราะว่ามันใช้เวลานานนะครับก็อาจจะ ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาโพสให้ดูแล้วกันนะครับเป็นสามเหลี่ยม อันนี้เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ก็ได้เนี่ยสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับสี่เหลี่ยมเบี้ยวๆแบบนี้นะครับหรือจะ สร้างเป็นสามเหลี่ยมตรงนี้อีกทีก็ได้นะครับสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมอยู่ด้วยกันนะนะครับ เห็นไหม ครับปั๊บปั๊บ สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมดีสี่เหลี่ยมปั๊บที่เป็นสามเหลี่ยม หนึ่งสองสามสี่โยง เป็นสามเหลี่ยมดีกว่า โอเค ครับขีดทางนี้ก็จะเป็น เป็นสามเหลี่ยมปั๊บเห็นไหมเลยจุดไม่เป็นไร ปึ๊บขีดครับ หนึ่งสองสามสี่ โอเคครับนะฮะลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้นะครับโอกาสนี้ก็ขอยุติแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ